รู้หรือไม่ว่าก่อนที่จะมี LINE หรือ Instagram คนเราส่งข้อความหากันยังไง ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ที่เมืองเล็กๆในนิวเจอร์ซีย์ Samuel Morse ศิลปินที่หลงใหลในวิทยาศาสตร์ กำลังจะเปลี่ยนโลกของการสื่อสารไปตลอดกาล เขาพัฒนาเครื่องโทรเลขไฟฟ้าเครื่องแรกของโลก ส่งข้อความผ่านสายทองแดงด้วยรหัสจุดขีด ข้อความแรกที่ส่งสำเร็จคือ A patient waiter is no loser หรือผู้ที่รอคอยด้วยความอดทนจะไม่มีวันแพ้ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนี้ เทคโนโลยีของเขาได้กลายเป็นรากฐานของการสื่อสารยุคใหม่ ตั้งแต่โทรศัพท์จนถึงอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ติดตามช่องวันนี้ในอดีต เพื่อติดตามเรื่องราวในอดีตได้ทุกวัน